ไปดูปริมาณน้ำลำมูลนะคะที่พิมายเพิ่มสูงขึ้นชาวบ้าน ริมตลิ่งค่ะก็เร่งช่วยกันกั้นกระสอบทรายนะคะหวั่นว่าจะมีน้ำทะลักเข้าท่วมซ้ำรอยขณะที่ทางเขื่อนพิมายค่ะก็เตรียมการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อลดผลกระทบแล้วค่ะ ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลนะคะพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมายังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ฝนตกต่อเนื่องส่งผลทำให้ปริมาณน้ำภายในเขื่อนต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มสูงขึ้นและมวลน้ำล้นจากเขื่อนประกอบกับลำน้ำธรรมชาติเนี่ยนะคะจะไหลไปยังพื้นที่อำเภอพิมายค่ะซึ่งเป็นพื้นที่รองรับปริมาณน้ำในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านสินสมบูรณ์ตำบลสำริดนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำมูล ก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันกรอกกระสอบทรายแล้วก็ช่วยกันยกขึ้นรถกระบะไป เพื่อที่จะนำกระสอบทรายเหล่านี้ไปกั้นริมตลิ่งค่ะ เพื่อป้องกันน้ำล้นทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน โดยเฉพาะที่วัดป่าสินสมบูรณ์ค่ะ ชาวบ้านต้องเข้าไปช่วยกันขนสิ่งของขึ้นไว้บนที่สูงนะคะ หลังจากที่ระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้น ใกล้ถึงจุดที่จะล้นทะลักเข้าท่วมในบริเวณวัดแล้ว ขณะที่มวลน้ำบางส่วนก็ไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร โดยเฉพาะนาข้าวที่อยู่ติดกับริมน้ำค่ะ
ค่ะทางนี้นะคะโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดหรือว่าเขื่อนพิมายค่ะยังคงเปิดประตูเขื่อนทางด้านปากคลองสายใหญ่นะคะจำนวน6บานโดยยกบานสุดแล้วก็เปิดประตูระบายน้ำทางฝั่งทิศใต้จำนวน2บานค่ะเพื่อเร่งระบายน้ำภายในเขื่อนออกลงสู่คลองส่งน้ำชลประทานทางด้านทิศใต้และเร่งระบายน้ำภายในเขื่อนลงสู่ลำน้ำมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรองรับปริมาณน้ำจากพื้นที่อำเภอปักธงชัยที่จะไหลผ่านมายังอำเภอเฉลิมพระเกียรติก่อนที่จะไหลเข้ามาสะสมเพิ่มเติมเหนือเขื่อนพิมายพร้อมกับเตรียมติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำแรงดันสูงจำนวน12เครื่องผลักดันน้ำออกจากเขื่อนพิมายนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่เขตเทศบาลโบราณสถานแล้วก็แหล่งเศรษฐกิจต่างๆในตัวเมืองชั้นในโดยปริมาณน้ำภายในเขื่อนพิมายมีน้ำเก็บกักอยู่ที่ 3,470,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะหรือว่าคิดเป็น 96.39% ของความจุก็จำเป็นจะต้องเร่งระบายน้ำภายในเขื่อนพิมายออกเพื่อเตรียมรับมวลน้ำก้อนใหญ่ที่จะไหลเข้ามาสะสมอยู่ภายในเขื่อนค่ะ